ฟูปลากระพงฟูโอ้โหตัวใหญ่มาก มากินกันเลยจ้า นี่มาจากพัทยานะรถติดชิบหาย เดินทางตั้ง2 ชั่วโมงเหนื่อยเลยค่ะ นี่ร้านโพทะเลบางปูนะ ของลุงพลเนี่ย โพทะเลบางปูโพทะเลบางปู มาจ้ามากินกันจ้ามากินกันจ้า มา ปลากระพงตัวเบิ่มเลย หน้าใหญ่เท่าหน้าแม่เลยอะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นนี่เห็นไหมโอ้โห ปลากระพงฟูยักษ์ น่ากินที่สุดมาจ้ะ อาจารย์มาเลยจ้ะคุณผู้ชม
คุณแม่
จ้ะ
อันนี้ยำถั่วพู
นี่ค่ะคุณผู้ชมน้ำยำแซ่บๆน้ำยำแซ่บๆน้ำลายไหลเลย อ่ะอาปากจ้าอ้ำจ้า อันนี้ยำถั่วพูค่ะคุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะ ยำถั่วพูยำถั่วพูอยากกินหลายวันแล้ว ของลุงพลโพทะเลบางปูอร่อยที่สุดในโลก นี่ค่ะนี่ค่ะถั่วพู หอมหอมกรอบ ไข่ต้ม อร่อยมาก คุณผู้ชม อร่อยมาก
มาตรงนี้มานี่มาตรงนี้ เอาถาดออกเอาถาด
อร่อยมากยำถั่วพูอร่อยที่สุดในโลกเลยของลุงพลโพทะเลบางปู แซ่บ
น้ำครับ ใส่ บน น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะครับ
เนี่ย อร่อย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู เนี่ย นี่ปลาราดพริกปลาราดพริกโอ้โห อันนี้ไปเสิร์ฟไปก่อนเดี๋ยวไหม้หน้าแม่ นี่ค่ะคุณผู้ชมปลาราดพริกปลาราดพริกปลาทับทิมราดพริกสดนี่ปลากระพงปู แล้วก็อันนี้ก็ นี่ค่ะ ยำถั่วพูอร่อยมากแซ่บมาก นี่ ต้มโค้งปลาช่อนทอดต้มโค้งปลาช่อนทอดไฟลุกเลยหม้อไฟไฟลุกเลยเดี๋ยวจะกินให้คุณผู้ชมดู ปลากระพงฟูอร่อยมาก อร่อย นี่จ้ะนี่จ้ะ มีความสุขมาก บรรยากาศดีเนี่ยร่มรื่นมากเลยลุงพลโพทะเลบางปูปลูกต้นไม้เต็มไปหมด ติดชายทะเลเลย เปิดทุกวัน 10:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่งครัวปิด 3 ทุ่มครึ่งแต่นั่งได้ถึง 4 ทุ่มครึ่งนะ อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก เนี่ย insert นี่เนอะ insert เยอะคุณผู้ชมดูเดี๋ยวนี้ ปลาทับทิม ราดพริกสดโอ้โห นี่ น่ากินมากๆเห็นพริกสดไหมคะคุณผู้ชม แล้วก็มีใบกะเพราโอ้โห
ปูก้านคุณแม่
เจริญอาหารเลยค่ะ โอ้ยนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ นี่ค่ะ อร่อยมาก
ปูก้าน
อร่อยจริงๆ อร่อยมาก มีความสุขมากไม่ได้กินของอร่อยนี่นานละ คุณผู้ชมครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้นะ โพทะเลบางปูเนี่ย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่ปูก้อนผัดผงกะหรี่อันนี้ปลาทับทิมราดพริกสดอันนี้ปลากระพงฟูอันนี้ยำถั่วพูอันนี้ อะไรอะต้มโค้งปลาช่อนทอดโอ้โหสุดๆไฟลุกเลยค่ะ อร่อยมาก ที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมากินให้ได้นะคะ ที่สุดในโลกแล้ว แม่ป้อนแม่ป้อน ปูผัดผงกะหรี่ปูก้อนผัดผงกะหรี่ อร่อยมากคุณผู้ชม คือบอกเลยครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมากินให้ได้ร้านโพทะเลบางปู อร่อย สุดๆ เดี๋ยว จะตักมือให้คุณผู้ชม ปลากระพง ต้มโค้งปลากระพง โอ้โห สุดๆเลย หม้อใหญ่ อร่อยมากอร่อยที่สุดในโลกเลย โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชม ต้มโค้งปลากระพง โอ้โหที่สุด แซ่บแซ่บ แซ่บมาก โอ้โห ที่สุดในโลก มันตาด มันตาด ปิดพัดลมให้แม่หน่อย ปิดพัดลมให้แม่ มันตาดค่ะมันจึ้ง อร่อยมากมากินแล้วแมวเหมียวเหมียวลูกรัก อร่อยมากมาแล้วพรทิพย์ มึงไม่มีวาสนามึงมีแต่คอมเมนต์มาแดกเลยโง่ ไปแดกเบียร์ มึงเสือกมาคอมเมนต์นะแดกเบียร์ที่แถวสุขุมวิทอ่ะมึงรู้ป่ะทำให้ ผู้กำกับสน.ลุมพินีโดนย้ายเลยมึง เขาไปจับ อร่อย สุดๆ นี่เห็นไหมคะ ลิลลี่เห็นหรือเปล่า ปูก้อนผัดผงกะหรี่ปูก้อนนี่ลุงใช้แบบโลละ 2,000 กว่านะเกรดพรีเมียม แล้วดูปลากระพงปลาทับทิมราดพริกสดใส่พริกเป็นกิโล แล้วดูนี่เลยต้มโค้งปลาช่อนทอดกรอบแล้วดูนี่เลยปลากระพงฟูเอาดูนี่เลย ไม่ต้องเปิดพัดลมให้แม่นะ ไม่ต้องเปิดแม่ไม่ชอบ อันนี้ก็คือยำถั่วพูคุณผู้ชมอร่อยชิบหาย อร่อยมากๆ ดูปูก้อนยักษ์สิเนี่ยนี่โลหนึ่ง 2,000 กว่าบาทนะ มีความสุขมาก ฉันบอกเลยพวกแกต้องมากินให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิต ตายจะได้ไม่เสียชาติเกิด ดูหรือเปล่า วาสนาดี วาสนาดีได้กินแต่ของอร่อยอร่อยมีความสุข วาสนาดีมาก อยากให้ถ่ายเห็นอาหารตอนกำลังกินกล้องไม่ได้กูพิงไว้ นี่ไง เนี่ยมึงเห็นหรือเปล่าถ่ายสองกล้อง คลิปหลุดดารากับข่าวโหดคุณจรินะจังแล้วนี่ก็ ปลาทับทิมราดพริกสดปูก้อนผัดผงกะหรี่อันนี้ก็ต้มโคล้งปลาช่อนทอดอันนี้ก็ยำ ปลากระพงฟูอันนี้ยำถั่วพูโคตรอร่อยเลย มันเคี้ยวแล้วมันกรุบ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 ไงอร่อยชิบหายเลย นี่อันนี้ ปลาทับทิมปลาทับทิมค่ะคุณผู้ชมนี่ปลาทับทิมค่ะปลาทับทิมค่ะ อ้ำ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  กินแล้วเจริญอาหารนะ อร่อยมาก นี่สดในหม้อเลยค่ะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ปลาช่อนลุงก็แบบ ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะตัวแบบโอ้โหปลาช่อนยักษ์เอ้ย ปลาช่อนทอดแล้วก็ต้มโค้งอ่ะอาปากอาปาก อร่อยแซ่บ เพราะว่าแม่เป็นคนกินปลาต้องทอดกรอบๆไงแม่จะชอบมาก ลุงพลโพทะเลบางปูเขารู้ใจแม่ทุกอย่าง เพื่อนรักฉันเพื่อนรักฉันรักที่สุดในปัตตภี หายาก1 ใน 70 ล้านลุงพลโพทะเลบางปูคนอย่างนี้ ซื่อสัตย์สุจริตมี คุณธรรมมีจริยธรรม ของการเป็นพ่อค้า หรือเจ้าของร้านอาหารโพทะเลบางปู20 ปีแล้ว คงคุณภาพ รสชาติวัตถุดิบพรีเมียม ราคาคุณธรรมไม่เอาเปรียบ หายากคนอย่างนี้ อยู่มานี่อายุ63 ปีแล้วเพิ่งเจอ1 ใน 70 ล้านคนอย่างแบบนี้ ไม่เคยเจอ แล้ว FC ทุกคนอ่ะขอบคุณฉัน บอกว่า ขอบคุณแม่ลีน่า แนะนำร้านอาหารอร่อย ดีถูก ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากตอนนี้ได้กินของถูกๆดีๆ อร่อยด้วยให้เยอะด้วย เนี่ยกินอิ่มไปถึงชาติหน้าเลยมึงกินได้เป็นเดือน ลุง20 ปียังอยู่ได้เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าลุงก็มีคุณธรรมนะ มีจรรยาบรรณ รู้ป่ะจริยธรรมที่ลุง พลโพทะเลบางปูอ่ะมีครบ ถึงยืนหยัดอยู่ตรงนี้20 ปีอ่ะรู้เปล่า คือเรื่องอาหารทะเลต้องยืนหนึ่งให้ โพทะเลบางปู ทำไมแม่ไปถึงพัทยาแล้วแม่ไม่กิน แม่ต้องขับรถ จากพัทยามานี่2 ชั่วโมงรถติดชิบหายเลยนะเพราะคนมันกลับบ้านกันหมดไง หมดค่าทางด่วนไป500 กว่าบาท ไปกลับ เพื่อมากินตรงนี้ มึงคิดดูกูไปพัทยากูหาที่กินไม่ได้กูต้องมากินที่โพทะเลบางปู สมุทรปราการตรงข้ามเมืองโบราณซอยเทศบาลบางปู74หน้าปากซอยมีโชว์รูมรถอิซูซุมีไอ้เทคนิคบางปูสมุทรปราการ ถ้าคนไม่มีรถใช่ไหม นั่ง BTS เลย ลงการเคหะ59 บาท เดินออกช่อง3มีรถ2แถว ต่อปลายปากสาย36มาทางนี้เลยหน้าเทคนิคบางปูสมุทรปราการเดินเข้าซอยมาเลย500 เมตรติดชายทะเล ก็จะมีความสุขครั้งหนึ่งในชีวิตมึงต้องมากินให้ได้ คิดดูแล้วกันทำไมฉันไป ถึงพัทยา แต่ฉันหาที่กินไม่ได้ฉันต้องถอดสังขารมากินที่นี่ เพราะมันอร่อย สด วัตถุดิบพรีเมียม ไปกินที่อื่นก็ให้นิดเดียวกินไม่อิ่ม แพง เนี่ยถ้าไปกินที่อื่นในมื้อเนี่ยเป็นหมื่นแต่นี้มากินนี่แค่หลักพัน รู้หรือเปล่า กินที่อื่นนะมื้อหนึ่งเป็นหมื่นนะขนาดเนี้ย อันนี้ปลากระพงนะ เนี่ยเดี๋ยวอินเสิร์ตเนี่ยไฟลุกปุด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  นะคุณผู้ชมดูเนี่ย เห็นไหมคะ ต้มโคล้งปลาช่อนทอดต้มโคล้งอันนี้ ปลาทับทิมราดพริกสดอันนี้ปูก้อนผัดผงกะหรี่อันนี้ปลากระพงฟูอันนี้ยำถั่วพู
เหรอเออหมดอ่ะวันนี้ลูกค้าเยอะ
อร่อย ยำถั่วพูก็อร่อยมากกรอบครับ กุ้งสด เขาไม่ใส่กุ้งด้วยเขาไม่ใส่ปลาหมึกด้วยเขาไม่ใส่ไข่ต้มด้วยยำถั่วพูเนี่ย อร่อย ครับ อร่อยมากคุณผู้ชม เนี่ยจานนี้นะ ถ้าไปกินเยาวราชเนี่ย 3,000 นะเพราะปูก้อนฉันเคยซื้อแล้วโลหนึ่ง 2,400 นะโคตรแพงเลย วันนั้นเนี่ยอยากกินให้ตากล้องไปซื้อที่ตลาดอตกโคตรแพงเลยโล 2,400 นะคะปูก้อนก้อนขนาดนี้นะคะ ไซส์จัมโบ้แบบเนี้ยโลนึง 2,400 นะไปซื้อตลาดอตกอ่ะ มาข้างคอแม่ติดอะไรเอาลิปสติกกูแบ้ง คงจะลิปสติกแหละ คงจะลิปสติกแหละค่ะคุณผู้ชม โอ้โหชอบมาก คือลุงพลก็ทำอาหารอร่อยคุณผู้ชม ต้มโค้งเนี่ยโอ้โห แซ่บ นี่ค่ะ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 เห็นไหมคะแซ่บมากๆนี่ค่ะนี่ค่ะ มาให้ได้นะ โพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74หน้าปากซอยมีโชว์รูมอิซูซุมีเทคนิคบางปูสมุทรปราการเข้ามาในซอย500 เมตรติดชายทะเลเลยเปิดทุกวัน 10:30 นถึง 3 ทุ่มครึ่งครัวปิดแต่นั่งได้ถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ มาเลยอร่อยที่สุดในโลก สด วัตถุดิบคุณภาพพรีเมียม แล้วก็ รสชาติอร่อย ถูก อิ่ม ยกให้เลยโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการ เยี่ยม